ที่นี่ มีเรื่องเล่า ตำนาน ประสบการณ์หลอน ของผู้คนต่างๆนานา ที่ได้ประสบพบเจอ ถ่ายทอดผ่านช่อง หลอนหลังเมรุ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ได้โปรดช่วยกดไลค์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องที่จะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่มีชื่อว่า ผีผูกคอ น้อย และครอบครัว ได้เดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลก เพื่อไปเยี่ยมป้าเนื่อง ที่เป็นพี่สาวของน้อย แต่น้อย จะเรียกป้าเนื่อง ตามลูก ป้าเนื่อง เป็นหมายตัวคนเดียว ลูกสาวไปเรียนที่จังหวัดเชียงใหม่ ป้าเนื่อง อายุห้าสิบกว่า มีโรคประจำตัวมากมายไปหมด หนักเข้า ก็เข้าโรงพยาบาล ลูกสาว ก็แวะมาเยี่ยมประเดี๋ยวประดาวก็กลับ น้อย และครอบครัว ก็ไปเยี่ยมป้าเนื่อง ป้าเนื่องก็ดีใจใหญ่ ยิ้มต้อนรับ ขับสู้อย่างดี เพราะป้าเนื่อง มีแค่น้อย ที่เป็นน้องสาวคนเดียวเท่านั้น ป้าเนื่อง ขอให้น้อย นอนพักที่บ้าน ไม่ต้องไปเช่าโรงแรม ให้สิ้นเปลือง แล้วพรุ่งนี้ จะได้ไปไหว้ หลวงพ่อ ชินราช และทัวร์หลายหลายวัด ตอนค่ำป้าเนื่อง กับน้อย ก็นอนคุยกัน ก็พูดเรื่อง ลุงสม ที่ตายไปเมื่อปีก่อน ที่ป้าเนื่องบอกว่า ตั้งแต่ตายไป ก็มาเข้าฝันเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และแล้ว กลางดึก เด็ก ดึกดึกหน่อย น้อย ก็ได้ยินเสียงสะอื้น เบาๆดังมาจากอีกห้อง ที่ลูก กับสามีนอน น้อย หันมาดูป้าเนื่อง ก็หลับสนิท น้อย ขนลุกไปทั้งตัว เสียงสะอื้นดังขึ้นเรื่อยๆ น้อยจำได้ว่า เป็นเสียงของลูกชายทั้งสาม ด้วยความตกใจ ว่าลูกนั้น ร้องทำไม น้อยก็ลุกพรวดขึ้น แล้วตะโกน ลูกแม่เป็นอะไรไป ป้าเนื่องก็สะดุ้งตื่นขึ้น แล้วก็พลันถาม อะไรกันน้อย น้อยก็ลุกวิ่งไปทุบประตูห้องที่ลูกๆนอน สามีน้อยก็บ่นว่า เสียงอะไร น้อยปราดเข้าห้อง เปิดไฟสว่างจ้า มองเห็นลูกชาย อายุสิบขวบกว่าทั้งสาม นอนหงาย ตัวแข็ง อ้าปาก ดวงตานั้นเปิดโพลง มีน้ำตาไหล คลางสะอึกสะอื้นทุกคน แล้วก็พูดว่า แม่ช่วยด้วย แม่ช่วยด้วย เมื่อเห็นลูกชายร้อง น้อยก็รีบวิ่งไปกอดลูก คลางถามว่า เป็นอะไร ใครทำอะไร ทำไมไม่ปลุกพ่อ สามีน้อย บอกว่า หลับสนิทมาก แต่ก็ฝันเห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง มีลักษณะผอม จนมีแต่หนังหุ้มกระดูก ตาโปน แทบถลนออกมานอกเบ้า จ้องมองเขาอยู่ ลูกๆก็แย่งกันเล่า ว่าเห็นผู้หญิง ยืนแขวนคออยู่ที่หน้าต่าง ทันใดนั้น ป้าเนื่อง ก็เลยสารภาพว่า สองสามเดือนที่แล้ว มีญาติห่างๆมาขออาศัยอยู่ด้วย แต่แล้ว เขาคนนั้น ก็นอนได้แค่คืนเดียว ก็ผูกคอตายที่หน้าต่างนั่นเอง ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ เมื่อท่านได้รับชมรับฟังเรื่องนี้แล้ว ท่านมีความรู้สึกนึกคิด มีความเห็นว่าอย่างไร คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ